โอ้โหเชื่อมจิตจริงๆด้วย
พักก่อนฉันจะไม่ไหวแล้วนะเธอ เธอจะดูคนเดียวไหม ทุกคนช่วยวิวด้วยพี่ชินติดซีรีส์ไม่อยากหยุดใช่ไหม
โอ้ ไอ้นี่มันเล่นของว่ะสายมูว่ะนักแทงหลังว่ะ
ทำไมถึงว่าเล่นของ
ไม่รู้มันเหมือนพยายาม
เหมือนเอาหัวไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หัวไว้แล้วก็ปิดตาปิดอะไรเพื่อไม่ให้รู้ว่ามาที่นี่อะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ อืม
อืม เพราะมีคนเขาบอกว่าเหมือนกับกระบี่พยายามถ้าเป็นถ้าเจ้าของศพตายก็จะเหมือนกับ
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
คุ้มครองศพ ใช่ไหมทีนี้มันอาจจะปิดตาเพื่อไม่ให้รู้ว่าอยู่ที่นี่ไง
อืมอืมแล้วก็มีพวกยันพวกอะไรเต็มเลยเหมือนสะกดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
เหมือนตอนที่วิญญาณกระบี่อะพาไปหาร่างอ่ะมันก็มีมันก็ปกปิดใช่ไหมที่จริงว่ามันจะมีคนนึงคอยปกปิดก็คือคนนี้
ใช่ ใช่
ส่วนอีกคนนึงเหมือนคอยพยายามช่วยให้หาเจอ อะไร <laughs> มันจะคิดอะไร
น้องเนี่ยเหรอ
ใคร จะสงสัยใคร
น้องเนี่ยเหรอ
น้องเนี่ยจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยน้องเขาปูมาแบบไม่เก่งนี่แหละมันยิ่งต้องโคตรเก่ง
อ่า เพราะพี่ยินเคยสงสัยน้องเนี่ยใช่ไหมว่าน้องไม่เก่งเลยอะไรเงี้ย
เออ ใช่ แสดงว่าน้องอาจจะเป็นคนที่เนี่ยพยายามเปิดเผยนี่แหละพยายามเปิดโปงไอ้นี่อยู่ เฮ้ยน้องนี่เป็นคนดีหรือเปล่าวะ ถ้ามาแบบนี้เป็นสายมูเลยแล้วมันมีรอยฟันอ่ะเขาบอกแล้วมันฟันคอ
น้องเนี่ยบอกไม่ต้องมาพูดเลยนะเธอมองฉันร้ายมาตลอดเธอไม่ต้องมาว่าฉันดี
เออน้องเนี่ยเป็นคนดีแล้วตอนนี้นะความคิดเขานะ มาอย่างนี้อ่ะแล้วพระเอกมีวิชาเชื่อมจิตแบบใช้กระดาษด้วยอ่ะใช้ยันด้วยมันโหดมากเลยขี้โกงมากเลยนะพระเอกเนี่ย เออ
เอาเรามีตัวโกงที่มันเก่งเราต้องมีตัวเอกที่เก่งขึ้นไปอีกสิ
เออแสดงว่าพี่เนี่ยพยายามเปิดโปงอยู่ตลอด อืม
เธอจะย้อนเหตุการณ์หน่อยไหมเผื่อคิดอะไรออก
สุดยอดว่ะพี่เนี่ย
<laughs> คิดไม่ออกใช่ไหม <laughs> เออเดี๋ยวค่อยมาคิดว่าอะไรยังไงแต่ว่าด้วยรวมของ EP นี้ก็คือ เขามา หลังจากไหนนะเดี๋ยวนะเริ่มจาก
หลังจากที่เขาไปเจอศพโดยกระบี่ชี้ไปเจอศพแล้วมียันอะไรเนี่ย อืมเขาเลยไปพบว่า ตัวเนี่ย
อืมอืม
ไม่มีหัว ทีนี้กลับมานั้นอีพีก่อนหน้านั้นนะกลับมาแล้วเจอศิษย์พี่พูดไปนี่เขาจะไปตาม
อ่าอ่า
หลานจ้านหรือพูดกับวัวหญิงว่าจะไปตามหัวอยู่ที่
จินหลินไทยก็เลยมาร่วมงานเหมือนงานชุมนุมที่แบบหลานจ้านไม่เคยมาแต่ว่าพอ
จินลินไทยก็เลยมาเออ เออ ใช่
ครั้งนี้ก็
มาด้วย
มาด้วยแล้วก็พาแขกมาด้วยคนหนึ่งก็คือเว่ยอิง เออพอมาถึงที่นี่แล้วทุกคนก็มองเว่ยอิงด้วยสายตาที่แปลกเพราะว่าเขาอยู่ในเหมือนกับร่างของโม่เสียนอีทุกคนก็เลย
อืม อ่า อืมโมเสนีเคยไปจีบเมียเขา
ใช่เคยไปจีบเมียของประมุขเขาก็เลยมองด้วยสายตาแปลกๆแล้วก็เมียประมุขก็ไม่ค่อยชอบเขาเออ
อืม อืม
ทีนี้ก็เลย ก็มาเหมือนกับแฝงตัวอยู่ในงานเลี้ยงแล้วก็แอบไปแบบว่า ไปส่อง ไปส่องดูลาดเราก็ไปเจอน้องน้องจินหลิงอะไรอย่างเงี้ยเออก็แอบคุยกับหลานแอบสอนวิชาเคล็ดลับนิ่ดหน่อยนะ
อ่า เออใช น้องอยากให้หลานเก่งน้องอยากสอนหลานมากเลยนะ
เนาะ ถ้าสมมติหลานแบบ มาได้อยู่กับพี่เว่ยนะแบบได้สอนวิทยายุทธน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งอะที่
น้อง น้องเรียนรู้เร็วเนาะปุ๊บปุ๊บใช้ได้เลย
เก่งอะ ใช่
อย่างเก่ง
แล้วทีนี้ก็เลยฉายไปที่ว่าอยู่ในห้องพักที่อยู่จินหลิงไทยเนี่ยแหละก็คือกินเหล้ากันแล้วก็ใช้เนี่ยแหละยันที่เป็นเหมือนกับขนมผิงเนี่ยแหละ
เนาะ ไปสืบ
ไปสืบเพื่อหาหัวนี่แหละแล้ว
แล้ว แล้วก็โปเชะ
ก็โปเชเจอหัวแล้วก็จดหมายอะไรก็ไม่รู้ที่เมียประมุขแบบ
เนาะ อันนั้น เนาะ
กำลังพูดว่าทำไมเธอมันโหดร้ายมันเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยทุนทำอันนี้ได้อันอื่นคุณก็ต้องทำได้ไหมฉัน
ใช่ ใช่ ก็คือ เมียน่ะคิดว่าเรื่องลูกอ่ะตอนแรกเมียไม่คิดหรอกว่าคนนี้เป็นคนฆ่าแต่ไปรู้อีกเรื่องหนึ่งที่มันยิ่งกว่านี้อ่ะ
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าเออถ้าขนาดนี้มันยังทำได้นะ ลูกเนี่ยก็น่าจะ ไม่ต้องคิดละเอออาจจะเป็นฆ่าประมุขอะไรอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะเรายังไม่เห็นตอนประมุขจินตาย
น่าจะฆ่าได้แหละเออ ใช่ อ่า
อืมเห็นแต่นักแข่งหลังขึ้นครองราชย์เลย ก็เลยไม่รู้เออ
เป็นของอ่าน
แล้ว อีกประมุขหนึ่งก็ยังรอยตัดหัวดูดิ
อ่าเต็งมั่นใจว่าเป็นรอยตัดหัวใช่ไหม
ก็ระดับนั้นน่ะไม่มีไม่ใช่หัวก็น่าจะ
อ่า
ขาอะไรจะตัดขาไปทำไมอ่ะ
อ่า
อืม ก็น่าจะใช่แล้วก็มีหัวแล้วก็พยายามปกปิดไม่ให้ตามหาเจอด้วย
เขาทำเพื่ออะไรอ่ะ ฮะ ไม่เขาทำเขาจะทำพี่เขาไปเพื่ออะไรวะเขามีเหตุผลไหมวะที่จะทำประมุข
ไม่แน่ใจแต่ที่สังเกตดูภายในห้องอ่ะ
เนี่ย
เหมือนเป็นคนบ้าเก็บสะสม
อื
กระบี่รอบๆกายเขาอาจจะกระบี่มีชื่อเสียงก็ได้แต่ละอัน
ม อืม มีคำพงคัมภีร์แบบเป็นไม้ไม้
เออ ใช่คัมภีร์อาจจะมีโอ้คัมภีร์ที่เขาอาจจะไป โอ้อาจจะมีคัมภีร์ของตระกูลหลานแล้วไปฝึกมาอย่างนี้เหรอ
อันนี้คือปมที่ว่าคนที่รู้ทั้งตระกูลหลานใช่ไหมอืม
เออคนที่รู้ใช่ใช่เออในนั้นน่ะมีคัมภีร์หลายๆอันแล้วเขาอาจจะไปฝึกเนาะฝึกเองอ่ะเขาเป็นคนว่าสะสมอะไรหรือเปล่า
อืม
อืมเพราะในของนั้นมีแต่ เหมือนกระบี่พวกกระบี่พวกดาบเหมือนกับของเรื่องชื่อหมดเลย
อืมอืม
ในนั้นน่ะแล้วก็มีพวกคัมภีร์ต่างๆเออนักแทงหลังก็คือนักสะสมตัวยง
อืม
เออว่ะ
อ่า
ประมาณนี้
มองเขาเป็นคนดีได้ไหมไม่ได้แล้วใช่ไหมคนนี้น่าจะไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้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 
เขาออกแววตาท่าทางแบบ
ใช่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่จดหมายที่ ถ้าเรารู้ว่ามันไม่จริงก็คือเออถ้าไม่จริงก็คือก็แล้วไปก็ไม่จริงแล้วแต่ใครจะว่าไงถ้าเป็นเขานะแต่นี้มันเหมือนกับว่าจดหมายนี้เป็นเหมือนกับถ้าเรื่องไม่จริงจริงๆอ่ะทำไมร้อนรนขนาดนั้นแบบว่า
ที่เมีย เออ
พยายามเค้น
หาต้นตอ
ว่าใครมาบอก
ใช่
ที่จริงก็คือน้องเนี่ยมาบอก
น้องเนี่ยก็คือแอบ
แอบคอยช่วยตลอดเวลา
คุยกับพี่คนนี้เหรอกับเอยคุยกับไอฮูหยินเหรอ
อืม
อืมเพราะว่าฮูหยินเพราะว่าฮูหยินน่ะต้องรู้จากคนที่ให้อยู่แล้วเพราะว่าไม่ใช่จดหมายปริศนาแน่นอนเพราะฮูหยินพยายามปกปิดว่าไม่อยากบอกเออเพราะว่ากลัวไปทำลายเขา
อาจจะคอยช่วย ใช่คือใครใช่ อืม เออน้องเนี่ยเป็นคนดีนะตอนนี้ผมกลับละเป็นน้องเนี่ยเป็นคนดีแล้วตอนเนี้ย
อ่า
อืมคนเป่าคุยก็ไม่ใช่น้องเนี่ยละ เออ
คนเป่าคุยอันเล็กๆใช่ไหมที่ว่าทำตอนวันที่ปู่เย่เทียน
เออ ไม่ใช่ละ อืม
เอ้ยไม่ใช่ปู่เย่เทียนเขาเรียกอะไรนะเออใช่ปู่เย่เทียนปะ
นักแทงหลังนี่ก็คือสุดๆละตอนนี้นะก็คือตัวร้ายอันดับหนึ่งละ อืม อืม
โอเคค่ะมีอะไรที่จะ สงสัยไขข้ออีกไหมคะหรือจะเดาอีกไหมคะ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้นะคะเราก็จะจบกันที่ EP เนาะวันนี้เนาะวันนี้ พักก่อนเนาะเผื่อจะได้ดูคอมเมนต์บ้าง
เออโอเค ได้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 
ใช่เผื่อมีคนมาอธิบายเพิ่มเติมเราก็จะได้มาพูดในคลิปกัน
อืม โอเคเดี๋ยวไป
จะได้เข้าใจเลย
สร้างเรื่องต่อในฝันผมเองแล้วกัน
<laughs> เออก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ EP ที่40แล้ว
<laughs> เนาะ
โอ้โหเร็วมาก
โหเดินทางมาไกลมาก
ใช่เร็วมากแล้วก็รู้สึกผูกพันกับทุกๆตัวละคร
อืม
ใช่แล้วก็ประทับใจพี่หลานจานมากเลยที่
เนาะ
แบบเป็นเด็กเสิร์ฟให้พี่เว่ยอิงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เด็กเสิร์ฟประจำตัวแล้วก็ เป็นทั้งเด็กเสิร์ฟเป็นทั้งบริการดอ่ะก็คือคอยบอกว่าเฮ้ยไปได้นะแต่อย่าไปไกลเกิน
เออปกป้อง
ก็คือในความที่แบบ
อืมเป็นห่วง
เขาแบบตามใจแต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่เขาสามารถดูแลได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าเว่ยอิงเขาไม่ได้มีอาวุธอะไรนะไม่ได้มีกระบี่ไม่ได้อะไรเขามีแค่วิชาของเขา
อืม ใช่ใช่ อืม
บางทีถ้ามีคนแบบมาจี้กระบี่มาฟันใส่เขาอะบางทีเขาก็หลบไม่ทันเห็นไห่มทุกครั้งจะเป็นหลานจ้านที่ช่วยกับเบิร์นหนิงที่ช่วยตลอดเลย
ใช อืม เพราะหลานจ้านก็คือเขาได้16 ปีมาเขาได้ฝึกเนาะ
ใช่ใช่
ก็อาจจะเก่งอืม
advance ขึ้นระดับแบบสุดๆก่อนหน้านี้ก็คือเก่งแล้วก็คือเก่งมากๆใช่
ใช่ อืม
แต่ว่าอิงก็คือตัวท็อปด้านแบบสายเวทนะสายแบบฟึบฟึบฟึบยัน
เออ ใช่
ยังเก่งเหมือนเดิม
เนาะ
ถึงเขาจะแบบฟื้น หลับไป16 ปีแต่เขาฟื้นขึ้นมาวิชาก็ยังมากับเขาเนาะดีจังเลย
เออขนาดเซียอย่างก็ยังว่าเป็นคนแบบคิดค้นวิชาพิสดารเลยเหรอ
ใช่
โคตรโหด
ก็เขาไปฝึกเองอยู่ใน
ผมเขานึกว่าแต่
อีหลิงน่ะคือเขาไม่ได้มีตำราอะไรนะเขา
เขานึกว่าแต่ไปเจอแบบปุ๊บแล้วไปฝึก นั่นเองไปมาคิดเองเลยอ่ะ
อืมเหมือนเขาเป็นคนฉลาดอยู่แล้วอาจจะมีพื้นฐานในเรื่องของการคิดค้นอะไรประดิษฐ์ประดอยเข้ามาแบบ
อืม อืมเนาะเนาะเพราะอย่างเข็มทิศเขาก็คิดเองเออเออเออ
ใช่เขามีพื้นฐานตั้งแต่เล็กพอเขาไปเจอ ดาบที่เป็นอะไรนะ ที่เขามาทำหลอมเป็นตานะอันนั้นเขาอาจจะเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมดาบจากเต่า อืม
อืมประมาณนั้นแหละก็มีความเก่งอยู่ในตัว
อืม
เก่งคนละแบบหลานจ้านก็เก่งด้านแบบกระบี่
เนาะ
ด้านวิชาฉินอะไรเงี้ยอืม
น่าจะใกล้ละใกล้จะถึง วันล้างแค้นครับ
ล้างแค้นใคร
ล้างแค้นพี่จินกวางเหยา
เอ้ย
ต้องถูกพี่เว่ย
<laughs> ไม่โดนแทงหลังเหรอ
ไม่ มันใกล้จะจุดพีคแล้ว เขาบอกเลยต้องโดนแน่
ไม่จุดจบแกหมายถึงว่าจะไม่โดนแทงหลังเหมือนที่แกทำใช่ไหมมันใจยายแย่ใช่ไหม
เออว่ะแกชอบแทงหลังเนาะไม่รู้ทำไม
ตีชอบ แต่คนนั้นแกแทงหน้าอยู่คนที่เป็น
วันนี้ตัดหัวเลย ถ้าประมุกนะ
อ๋อ คนแรกที่แกแทงอ่ะที่ว่าอยู่ตระกูลเนี่ยนั้นแทงหน้าข้างหน้าอยู่นะไม่ได้แทงหลัง
เอาเหรอ เออหน้ามา
ที่ เป็นครูฝึกอ่ะเอยเขาเรียกว่าอะไรหัวหน้าฝึกอ่ะ
เป็นหัวหน้าหน่วยรบอะไรสักอย่างเออ
ที่เออที่พูดดูถูกเขานะ
เขาแทงหน้าเหรอเออโอเคไม่รู้เหมือนกัน
แทงด้านหน้าไม่ใช่เหรอ จำไม่ได้แต่ว่าแทงหลังอ่ะคือแทงประมุขเวิน
อืมเขาทำไมชอบเรียกแกว่านักแทงหลังวะ
อาจจะด้วยเต็งคิดว่าเขาเป็นคนชอบตลบหลังหรือเปล่าแบบ ชอบแทงหลังคนอื่นแบบไปอยู่ตระกูลไหนก็แทงหลังเขาหมายแทงหลังอาจจะหมายถึงตอนที่ติงพูดนะอาจจะหมายถึงการหักหลังหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ ไม่ ไม่เขาคิดว่ามันแทงหลังอย่างเดียวเลยเออ
เอาเหรอ
นั่นเองอืม
อ่า
นี่แหละตัวร้ายที่สุดครับนี่คือตัวร้าย
ไม่มีหักมุมอีกแล้วเหรอ
ไม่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 
อ่าไม่มีหักมุมแล้วเหรอไม่หรอกนะซีรีส์เขาน่าจะมีหักมุมอยู่ละ
วอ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  ค่อยไป EP นั้นนะอาจจะความคิดอาจจะเปลี่ยนตอนนี้แน่วแน่ว่าคนนี้
ก่อนหน้านี้เธอแน่วแน่กับพี่เนี่ยน้องเนี่ยมากก็เธอว่า
ไม่น้องเนี่ยเขาปูมาแบบ กึ่งกึ่งกลางๆแหมแล้วเขาไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้นแต่ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าใครเป็นคนบอก
อ่าอ๋อชัดเจนเลยเหรอตอนนี้
ใช่เขาคิดว่าเขาชัดเจนในความคิดของเขาแล้วว่า น้องเนี่ยแหละเป็นคนบอก
อ่าเป็นคนบอกอื
อืม
ม
เออ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับ EP ที่ 40 นะคะ เดี๋ยวเรา
อ่า
เจอกันเนาะ EP หน้านะคะ
<laughs>
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
เนาะแล้วคอมเมนต์มา เยอะๆเลย
ใช้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อธิบายเพิ่มเติมได้เลยบิวอ่าน
เนาะเอาแต่เฉพาะที่ผมทายถูกนะครับ
<laughs>
<laughs> อันที่ผิดมองข้ามไป
อ่า
เออ
ก็คอมเมนต์มาแล้วก็เดี๋ยวบิวจะอ่านให้พี่อินฟังนะคะ
เนาะ อันที่ไม่สปอย
ใช่ อันที่ไม่สปอยจะอ่านพี่อินฟัง แล้วก็ ฝากทุกคนก็ติดตามเราไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะในส่วนของคอนเทนต์ปรมาจารย์นะคะ
เนาะ
เราจะมีทำต่อหลายๆอย่างของเกี่ยวกับปรมาจารย์
ใช่
ใช่ หรือใครมีอะไรแนะนำในเรื่องของซีรีส์
เนาะ
ใน WeTV หรืออะไรก็แล้วแต่แนะนำ
สามารถคอมเมนต์แนะนำได้พอน้องบิวเขาเก็บอยู่ว่าคนแบบ
ใช่ ค่ะ
เรื่องไหนมีคนแนะนำเยอะก็จะ
ใช่
มีโอกาสที่เราจะ
ก็จะมีโอกาสได้ทำ
ได้ทำ
ใช่ เพราะว่าเราก็จะแบบดูแบบจากโพลเนาะ
เนาะ
จากอ้างอิง
ใช่ตามคนติดตามในช่องเนาะเราไม่ได้แบบ
สถิติ ใช่
คิดเองแล้วก็แบบอยากนั้นอยากนี้เออ
ไม่ คือมันก็มีหลายมันก็มีหลายหลายหลายอย่างที่เราอยากทำแต่เราก็จะไม่ได้ทำตามใจเราหรอกเราก็จะทำตามใจแฟนช่องมากกว่าซะมากกว่า
เราจะอ้างอิง ใช่
ใช่ค่ะอันไหนที่คอมเมนต์มาเยอะๆเราก็ทำจะเลือกทำก่อน
อืม
ซึ่งเราจะยังไม่พูดถึงว่าเรื่องไหนคอมเมนต์เยอะเดี๋ยวมันจะเป็น
เนาะเราก็เก็บสถิติเรื่อยๆเยอะเออ
ใช่เดี๋ยวมันจะเป็นการให้ความหวังคนที่เขาข่อนะคะก็จะรอทีเดียวตอนที่
ใช เนาะ
เราหลังจากทำคอนเทนต์นี้จบแล้วเราโอเคจะมีคอนเทนต์ใหม่แล้วค่อยจะไปนั่งดูว่าอันไหนที่คน
ใช
ขอมาเยอะ
่
บิวติ๊กไว้ทุกอันนะคะบิวมีทำโพลสถิติของบิว
<chuckles>
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะรู้เลยว่าอันไหนที่มันเยอะ
อืมอืม
<laughs> ใช่ค่ะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะใครที่ยังไม่กดไลค์ก็ใครที่ยังไม่กด
ครับ เนาะ
Subscribe นะคะก็ฝากด้วยนะคะฝากกด
ใช่
Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งบิวแล้วก็พี่ยีนคนตัดต่อด้วยแล้วก็ใครที่ชอบก็คลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้หน่อยเนาะ
เนาะ ใช่ อืม
ค่ะแล้วก็ฝากถ้าใครอยากจะ แจ้งรับแจ้งเตือนเร็วๆก่อนคนอื่นนะคะ
กระดิ่งเลยครับ
กดกระดิ่งได้เลย
แน่นอนที่สุด
ใช่ค่ะเพราะว่าช่องเราไม่มีวันที่ลงคลิปแน่นอนนะคะก็คือ
เนาะ
ลงตาม ความสะดวก
อืมใช่เราพยายามอย่าลงอยู่แต่มันก็บางทีมันก็
ติดหลายๆอย่างเนาะอยากรีบทำให้จบอยู่แต่ว่าก็แบบก็มันมีหลายๆอย่างที่เป็นงานประจำด้วยนะคะ
อืม เออ เนาะยิ่งหลังๆยิ่งแบบเนื้อเรื่องยิ่งเข้มข้นเรายิ่งอยากแบบ อยากอ่านคอมเมนต์นะ
ใช่ใช่
เออ เนาะ
สนุกเข้มข้นบางอันก็จำผิดจำถูกก็มีคนมาคอมเมนต์ให้ตลอดน่ารัก
เนาะก็ดีเนาะดีดี
ดีมากดีมากเข้าใจแบบเนื้อเรื่องเข้าไปอีกอ่ะก็ยิ่งเราเข้าใจเนื้อเรื่องมันก็จะยิ่งอินเข้าไปเข้าใจตัวละครมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม เนาะ
ใครรู้อะไรมากรู้อะไรมานะคะพิมพ์มาเยอะๆเลยพิมพ์มาบอกไปหน่อยกับพี่ยีน
อ่า แล้วก็มันชอบมีคอมเมนต์ที่แบบ เนาะเหมือนกับแจ้งเตือนเราแต่ที่ตัวเองบอกอยู่ดีก็หายไป
อันถ้ามีใครมาคอมเมนต์แล้วมันไม่แจ้งเตือนที่มันไม่ขึ้นอ่ะอันนั้นพวกบิวไม่ได้เป็นคนเมนไม่ได้ไปกดอะไรแบบซ่อนหรือสแปมอะไรไม่มีนะคะคือมันเป็นน่าจะอยู่ที่การตรวจสอบของ
ขึ้นแบบเทาๆจางๆเนาะ
YouTube อ่ะ
หาไม่เจอเนาะ
มันเหมือนเห็นเด้งพอเด้งขึ้นมาบิวเห็นคอมเมนต์แค่สั้นๆพอบิวจะคลิกเข้าไปดูก็มันจะขึ้นว่าไม่มีข้อความไม่มีความคิดเห็นแค่ต้นๆใช่เราอยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนกันทุกคนก็ลองแบบลองเม้นใหม่ก็ได้แล้วก็เม้นอาจจะเปลี่ยนคำนิดนึงไม่รู้ว่ามันไปจำกัดคำพูดห้ามพิมพ์คำว่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เห็นเฉยๆอืม จะอ่านได้แค่แบบ ต้นๆแล้วก็จุดๆๆๆไป อืม เนาะบางที อืม ใช่ เนาะแต่เขาไม่เห็นนะว่าเราจำกัดไม่ใช่จำกัดเลย
ไม่เราไม่ได้จำกัดอะไรก็ทุกคนคอมเมนต์ได้แต่ว่ามันน่าจะเป็นส่วนของทางของ
อืม เนาะ
YouTube เขานะคะ ใช่แค่จะแจ้งไว้ว่าไม่ใช่ช่องเราเป็นคนกดอะไรนะเราไม่ได้กดลบหรืออะไรทั้งนั้นเรารับฟังทุกความคิดเห็นอะไรเลยนะคะ
ไม่ ใช่ ใช่พยายามนี่ตอบทุกคอมเมนต์เลย
ใช่ พยายามตอบทุกคอมเมนต์แต่ใครที่พิมพ์มายาวๆอ่ะบิวอ่านทุกบรรทัดเลยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบทุกเรื่องที่ทุกคนพูดบางคนเขาจะพูดเป็นเรื่องๆเนาะเขาก็จะขีดอาจจะพูดเรื่องหลานจ้านฉากนี้กับเปียวเวอร์อิงแล้วก็บรรทัดต่อมาอธิบายเรื่องพี่ซีเฉินอะไรเงี้ยคือบางคนพืบอย่างเงี้ยบิวก็จะแบบไม่ได้ตอบทั้งทุกอันนะคะแต่ก็จะตอบโดยรวม
เออ เออ เนาะ อ๋อ อืม อ่า โอเค
ประมาณนั้นนะคะก็แต่ว่าอ่านทุกอันแล้วก็ใจฟูทุกอันที่
เนาะ ใช่
คอมเมนต์มานะคะ
เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูตัวเต็ม
ก็ไปดูได้ใน VTV
VTV หรือด้านล่างเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้
ด้านล่างใช่เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะกดเข้าไปง่ายเลยจริงๆเด้งไปเลยนะคะโอเคประมาณนี้ค่ะสำหรับ
เนาะ
EP นี้ก็พบกัน EP หน้านะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจบคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องเนี่ยคนดีนะครับ
ใช่เปล่า
<laughs> ใช่